กราบสวัสดีครับครับบิดหมอแคนแฟนหมอลำ พี่น้องชาวบ้านกลางน้อยเราบักแง้วทุกท่านก็แล้วกันครับ ขอเสียงแม่ครัวเป็นแรงใจได้แล้ว ยับมาพี่เด้อแม่ครัวเด้อ เสียงเพลงไม่หวานแต่ขับขานออกจากหัวใจฝากเสียงนี้ลอยมาไกล จากหนุ่มบ้านไกลให้แฟนเมตตา หมอลำคนใหม่เดินทางไกลจากแดนทุ่งนา อำเภอสุวรรณคูหาหลานพระวอพระตา หนองบัวลำพู เสียงเพลงช่วยดลเป็นมนต์สะกิดใจ แฟนได้ฟังแล้วให้เหนียวแน่นทุ่มเทคะแนนใจช่วยอุ้มชู รักผมเพียงน้อยอย่าปล่อยให้ใจอดสู้แฟนเมตตารักและเอ็นดู ผมคงต้องอยู่คู่วงการเพลง บรรเลงฝากเพลงนี้มาออดอ่อน หาดินมาวอนคนสุวรรณขอเป็นการ เอง ยามแฟนหม่นมองจะร้องขับกล่อมบรรเลงให้แฟนหายเศร้าหายเซ็งฟังนะฟังเพลง หานินมาวอน เสียงเพลงไม่หวานให้ทานหนุ่มนาคนนี้ ขอบคุณไมตรีมิตรแฟนน้องพี่ให้ความอาทรบทเพลงนี้นะ จากปลายปากกาอาจารย์เฉลิมพรขอบคุณแฟนทุกๆตอนผมทาดินวอน แฟนเพลงช่วยเชียร์ ทานินหน่อยเบื้องสุวรรณหลานมูเจ้าเชียไว้แน่เด้อ กล่าวสวัสดีงามๆครับพี่หมอแคนแฟนหมอลำนะครับพี่น้องชาว กลางน้อยเราบักแง้วทุกท่านก็แล้วกันนะครับ วันซื้อน้ำกันผู้สาวผู้บ่าว บรรเลงฝากเพลงนี้มาออดอ่อน หานินมาวอดคนสุวรรณขอเป็นการ เอง ยามแฟนหม่นมองจะร้องขับกล่อมบรรเลงให้แฟนหายเศร้าหายเซ็งฟังนะฟังเพลง หานินมาวอด เสียงเพลงไม่หวานให้ทานหนุ่มนาคนนี้ ขอบคุณไมตรีมิตรแฟนน้องพี่ให้ความอาทรบทเพลงนี้นะ จากปลายปากกาอาจารย์เฉลิมพรขอบคุณแฟนทุกๆตอนผมทาดินวอนแฟนเพลงช่วยเชียร์ขอบคุณแฟนทุกๆตอนผมทาดินวอน แฟนเพลงเมตตา โอ้ยแหบมหาเสน่ห์ เสียงปรบมือแก้เขินจักโบกสองโบกแน่ ขอบคุณครับขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่ส่งมอบให้กับทีมงานก็แล้วกันนะครับสาธุเด้อปู่เอ้ยผู้ใดปรบมือผมผู้ขาท่านินปินทองขอให้ถือเลขสุงวดสุงวดได้แม่สาธุ ส่งดังแห้งก็เก่าบ่ <laughs> ผู้ใดถือแน่เมื่อวานเนี่ยยกมือขึ้น มิดซีรี <laughs> อะความโดดเด่นเช่นดาวสกาวส่องศิลปินนักร้องก้องสยามขาดแรงเชียร์จากแฟนเพลงคงสิ้นนามจะดีงามโดดเด่นอยู่ได้หรือศิลปินจะอยู่ได้ใครก็รู้หากแฟนๆช่วยอุ้มชูและส่งเสริมคงอยู่ได้ตลอดกาลนานเหมือนเดิมเราจะเพิ่มความสำราญนั้นเพื่อแฟนครับก็อื่นก็ไกลในการสวัสดีผมครับในนามธนิปินทองนะครับทีมงานมงคลชัยซาวด์แอนด์ไลท์นะครับกรมกราบนมัสการนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพระภิกษุสามเณรทุกๆรูป